ยินดียินดียินดีไปแล้วใช่ไหม มาคลิปนี้จะบอกรอบนี้นะคะ จุดต่อนะเพื่อนๆไปพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆนะ
อาจารย์อย่าตะแคงมากมันอยู่ข้างๆ
โอ้
อย่าบิดอย่าบิด อย่าบิดอย่าบิด
อาจารย์แค่จุดธูปกับอาจารย์ชัดเรียบร้อยทำพิธีจุดธูปรอบนี้นะคะจะบอกแฟนเพจว่าขออนุญาตนะ เขาเรียกว่า ขออนุญาต จุดก่อนนะคะเพื่อให้
ใส่กล่อง
ใส่กล่องไปให้แฟนเพจที่ CF สินค้าเมื่อวันที่30 31และวันนี้นะคะและวันนี้นะ
มืออย่าบิดสิมืออย่าบิดมืออย่าบิด
อย่างนี้นะและวันนี้นะได้จุดเรียบร้อยแล้วทั้งสองแท่งแล้วก็มีความพิเศษของธูปด้วยนะคะซึ่งถ่ายรูปไปแล้วเนาะ
มีปาฏิหาริย์
มีปาฏิหาริย์
มีปาฏิหาริย์มีความพิเศษ
ใช่ แล้วก็ท้ายสุดแล้วมีพี่ๆหลายคนหลายท่านบอกหนูอยากได้รุ่นที่อยู่ในกระถางธูปเดี๋ยวจะให้ดูอะไรจ้ะ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยที่รัก แป๊บเดียวเนี่ย สายไม่ได้รับเนี่ย145สายแล้วเนี่ยจ้ะพี่จ๋านะคะแป๊บเดียวนะหมายถึงว่าเพิ่งรับไปเมื่อตอนก่อนที่จะรับประทานอาหารสายซ้อนก็มาปุ๊บปั๊บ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 กราบขออภัยค่ะรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะพี่จ๋านะคะส่วนใหญ่ที่อยากได้คือ เห็นคลิปแล้วมีโชคลาภด้วยกัน อยากจะบูชาเครื่องรางแต่ทำไม่เป็น ต้องดูยังไงต้องทำยังไงถึงจะได้เลขธูปต้องทำยังไงถึงจะได้พ่อปู่บางคนมีโชคมีลาภไปแล้วแล้วก็เลขฝันมั่นเหลือเกินแม่นเหลือเกินแม่จ๋านะคะมีคนส่งข้อความมาบอกนะ ใน Facebook เห็นน้องแอดมินบอกโอ้แม่นมากจ้ะแม่จ๋านะคะเลขธูปก็ปังมากอาจารย์เข้นะคะ รอบนี้นะคะเดี๋ยวจุดธูปแล้ว ใส่ไปให้แต่ว่าจะส่งวันที่ตอนแรกคุยกับอาจารย์ชัดว่าจะส่งวันที่2จะเริ่มทยอยส่งวันที่2แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาชัวร์เลยคือวันที่3รอบเช้าจะเริ่มส่งเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เข้จะไขว้เลขธูปให้ด้วยหมายถึงตัวเลขของธูปนะอาจารย์เข้จะไขว้เลขธูปให้พี่ๆด้วยไปด้วยเลยนะคะ ถ่ายแล้วก็ไขว้เลขไปให้ด้วยนะแถมเลขสูตร2ตัวไปให้ด้วยเรียบร้อย นะคะพี่จ๋าอาจารย์จ๋าหนูขอโทรศัพท์เครื่องนึงค่ะ สวัสดี ที่รัก ไปต่อไม่รอแล้วเด้อใครอยากได้ชุด2ตัววันนี้บอกชุด2ตัว ชุดแรกนะชุด2ตัวชุดแรก limit เต็มแล้วนะคะสำหรับการ20ปีเนี้ยผิดแล้ว4งวดที่รักขา ชุด2ตัวนะชุด2ตัว ชุดสูตรนะผิดแล้ว4งวดแสดงว่างวดหน้าจะเข้าแล้วนะคะ พี่จ๋า นอนสุดปังใช่ไหม เลขนอนสุดปังนะจุดธูปต่อ ไม่รอหรอกแต่อยากไปด้วยกันไหม พี่จ๋าไม่รอนะแต่อยากไปด้วยกันไหมเดี๋ยวจะแถมให้นะคะเดี๋ยวจะแถมให้แต่เลข ปกติแล้วเลขธูปเนี่ยอาจารย์เข้จะต้องมีเวลาไขว้ให้พี่ๆด้วยจำได้ไหมคะจะไขว้ทั้ง2ตัวและไขว้ทั้ง3ตัวให้แต่งวดนี้กราบขออภัยจริงๆค่ะพี่จ๋าอาจารย์แค่ยอมรับว่าแฟนเพจที่เคยไขว้ด้วยกันมาเขาจะไขว้อันนี้อาจารย์แค่ยอมรับแต่กราบขออภัยสำหรับแฟนเพจใหม่ที่อาจารย์เข้ไม่ได้ไขว้ให้แต่ถามอาจารย์เข้ได้ไหมอาจารย์เข้ได้3ตรงเลย3กลับก็ได้นะคะ2ก็ได้นะคะยอมรับแล้ววันนี้ตกลงกับอาจารย์ชัดว่าเดี๋ยวจะแจกน้ำปลาร้าอาจารย์ไม่ใช่แจกใช้คำว่าอะไรโปรโมชั่นน้ำปลาร้าได้ไหมอาจารย์
แล้วไปคุยกับโรงงานแล้วเหรอ
ได้ คือกับโรงงานแล้ว เดี๋ยวโปรโมชั่นน้ำปลาร้าแล้วก็ใครที่อยากได้ นะ5775ใช่เลขฝันอาจารย์เคที่อาจารย์เคให้พี่ๆนะคะ ตั้งแต่วันที่30เลยนะอาจารย์เคให้ไว้จนถึงวันที่31ก็ยังขึ้นให้อยู่แต่ว่าพี่ๆไม่ให้พูดเป็นตัวหนังสือนะพี่ๆไม่ให้พูดเป็นตัวเลขแต่พี่ๆให้ขึ้นหน้าจออาจารย์เคให้คือ75แล้วก็7513พี่ๆบอกว่ามีคนบอกอาจารย์เคบอกว่า มีคนบอกถูกเต็มเลยดีใจด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะแล้วก็ยิ่งที่สำคัญเลยนะพี่ๆบอกว่ามีประสบการณ์แล้วเพราะเมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์เคให้เลขฝันไว้ก็คือ2307ใช่ไหมพี่ๆก็ตัดเล่น23กันแล้วก็07ใช่ไหมล่ะนะคะงวดนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะที่รักขานะอาจารย์เคกราบขออภัยแฟนเพจนะคะนะสำหรับแฟนเพจใหม่แต่แฟนเพจเก่าเนี่ยอาจารย์เคไม่กังวลเลยอย่างน้อยต้องได้75ของอาจารย์เคแน่นอนเพราะเลขฝันนะคะเลขฝันเลขท้าย เขาเรียกอะไรเอ่ยเลขท้าย ทำบุญนะคะนะแต่เลขฝันเนี่ยเลขนอนมาเนี่ยแฟนเพจใหม่อาจารย์เคกราบขออภัยครั้งเนี้ยใคร CF สินค้าอร่อยอะไรก็ได้ในเพจของอาจารย์เคตั้งแต่30 31 1นะรับแค่นี้นะรับแค่นี้เดี๋ยวน้องแอดมินทำงานไม่ทันวัน นี้จุดเรียบร้อยแล้ว วันนี้จุดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มให้เจ้าหน้าที่ปริ้นแล้วก็ตัดนะคะแล้วก็เตรียมของไว้พอวันที่3นะ2ตอนเย็นเริ่มแพ็คพอ3เนี่ยก็จะเริ่มทยอยส่งสำหรับออเดอร์ของวันที่
วัน30 31
ขอโทษค่ะ30 31แล้วก็1นะคะนะพี่จ๋านะคะยังเหลือวัน CF สินค้าอีกทีคือวันนี้นะคะจุดเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวบอกพี่ๆก่อนว่าทำไมอาจารย์เคถึงทำอย่างนี้หลายคนหลายท่านเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจว่าอาจารย์ทำไมหนูไม่ได้ CF สินค้าแล้วอาจารย์จะไม่ให้เหรออาจารย์อัดคลิปวิดีโอไว้แล้วก่อนลอตเตอรี่ออก2วันอาจารย์เคเอาคลิปมาเปิดเผยเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางรอบเดี๋ยวอาจารย์เคเล่าให้พี่ๆฟังแบบนี้ก่อนนะคะ จุดธูปแล้วฝันแม่นมากกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ชุด2ตัวชุดแรกไปเลยนะ อาจารย์เข้จะบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับแฟนเพจใหม่อาจารย์เข้กราบขออภัยอีกทีนะคะนะอาจารย์เข้ด้วยความที่ระยะเวลาจำกัดไปนิดนึงอาจารย์ชัชก็ยังไม่ได้สวดมนต์อาจารย์เข้ก็ยังไม่ได้โอนเงินทำบุญนะคะครั้งหน้าอาจารย์เข้จะใช้สติและสมาธิให้ดีกว่านี้ด้วยการไขว้เลขแต่พี่ๆท่านไหนพี่วนาบอกเอ๊ะเขาได้75ยังไงได้100ลอตเตอรี่ใบหนึ่งเหรอจ๊ะพี่จ๋า <laughs> นะคะพี่ยุพารัตน์ก็บอก100นะคะได้ยินดีนะคะนะแล้วก็ พี่ๆที่ท่านไหนไม่ถูกไม่ต้องน้อยใจนะวันนี้จะจัดโปรโมชั่นให้สาสมใจเลยทีเดียวนะคะ พี่ตุ๊กตารบกวนทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook บอกติดตามสินค้านะคะติดตามสินค้าค่ะนะคะ
ถ้าทวงในไลฟ์สดจะไม่ได้อะ
คุณวันอยากได้พอพาน279เหรอคะเป็นรุ่นที่เนี่ยคนโทรมาถามซื้อเยอะมากเนี่ยอ่ะที่รัก เมื่อกี้อาจารย์แค่บอกว่า100เท่าไหร่คะ175ใช่ไหมนี่ตอนนี้178แล้วจะขึ้นอยู่ตลอดเวลากราบขออภัยเวลาไลฟ์สดไม่ได้รับนะคะวันหนึ่งอะ300 ถึง 500สายแต่หลังจากที่ ลอตเตอรี่ออกแล้วหวยออกแล้วพูดง่ายๆมีแต่คนอยากได้รุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปกันมากมายเลยเดี๋ยววันนี้จะปล่อยให้วันนี้จะปล่อยให้เท่ากับราคาแฟนเพจเดิมแล้วจะแถมเลขธูปที่จุดเนี่ย เลขธูปที่จุดวันนี้ไปให้ด้วยพี่ๆจะได้รับเลขธูป ก่อนวันที่10โดยประมาณจะได้รับวันที่10เลยนะคะ CF สินค้าอะไรของอาจารย์เข้ก็ได้อาจารย์เข้ไม่ได้ซีเรียสแต่บอกพี่ๆไว้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้อย่างแรกนะคะอย่างแรก อาจารย์เข้ ก่อนหน้านี้ เลขมันหาซื้อยากนะคะลอตเตอรี่ก็หาซื้อยากอาจารย์เข้เลยจุดกับอาจารย์ชัดนะจุด023กับ411ไปซึ่งเข้า23เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ของงวดก้อนนี้ก่อนนะ เลขนั้นน่ะได้ถูกจุดไปในกล่องจริงไม่จริงพี่จ๋าไหนแฟนเพจเดิมจริงไม่จริงคะ ได้ถูกจุดไปจริงไหมนะคะอ๋อหรือไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวครั้งนี้อาจารย์แค่จะใช้ สมาธิแล้วก็จะไขว้เลขไปให้เรียบร้อยเลยนะเลขธูปที่จุดเนี่ยจะไขว้ไปให้เรียบร้อยเลยพี่ๆจะได้มีโอกาสได้ง่ายขึ้นนะคะ2นะคะ อาจารย์เข้เนี่ยจุดแล้ว ใส่ไปให้เนาะ023กับ411เมื่องวดที่ออก023 23นะคะเสร็จแล้วนะคะเลขฝันของอาจารย์เข้ก็คือ2307ใช่ไหมคะเข้า23นะอยากไม่ทันพ่อปู่รุ่นสีทองค่ะได้จ้าที่รักเดี๋ยวอาจารย์เข้จะให้พี่แววบอกจริงพี่วันเพ็ญบอกจริงนะคะหลายคนหลายท่านบอกจริงกราบขอบพระคุณค่ะพี่สายพินบอกจริงเพราะว่าอาจารย์เข้เนี่ยคือ พอเลขอ่ะพอมันไปใกล้ เขาเรียกอะไรใกล้หวยออกใกล้ลอตเตอรี่ออกอ่ะที่รักใกล้รางวัลออกอ่ะ เลขมันหาซื้อยากอันเนี้ย พอ 023 เนี่ยจุดให้ไปในกล่อง อีกงวดนึงเอาใจแฟนเพจที่อยากลุ้นหน้าเพจพออยากลุ้นหน้าเพจที่รักขาเลขมันหาซื้อยากขึ้น ต้องจุดเลขแรกก่อนเนี่ย5 วัน นะ เลขที่2เนี่ยมาจุดเมื่อวานนี้นะคะ แท่งที่2เนี่ยมาจุดเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย งวดนี้อาจารย์แค่ตัดสินใจตามสถานการณ์นะที่รัก จุดแล้วแถมไปให้ในกล่อง แต่ใครอยากรอลุ้นวันที่ 14 15 คุณได้ลุ้นเหมือนเดิม เพราะว่าเลขได้ถูกอัดคลิปวิดีโอแล้วเรียบร้อยให้พี่ๆนะคะนะเพื่อให้ความสบายใจเกิดกับทุกคนอาจารย์แค่อยากเอาใจทั้งสองฝั่งนะ ทั้งแฟนเพจที่คิดแบบว่าอยากลุ้นสด ทั้งแฟนเพจที่คิดว่าอยากได้เลขก่อนไปซื้อก่อนนะคะ ก็สลับกันไป สลับกันไปแล้วแต่งวดนะที่รักโอเคไหม
ดูโอกาสดูโอกาสและความ
นะด้วยความรัก และมีคนถามอาจารย์เคอาจารย์เค บางคนก็บอกถูก411ดีใจด้วยจ้ะพี่จ๋า บางคนก็บอกอาจารย์เค ให้หวยแม่นขนาดเนี้ยทำกลุ่มเข้ากลุ่มไหมหนูอยากเข้ากลุ่มโทรมากันเต็มเลย อยากให้อาจารย์เคเข้ากลุ่มนะคะอยากให้ทำเข้ากลุ่ม ซึ่งอาจารย์เคจะบอกพี่ๆว่าอาจารย์เคพยายามไม่ทำเพราะว่าคืออาจารย์เคให้อาจารย์เคทำด้วย แล้วอาจารย์เคเคยบอกไว้ว่าจุดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าเนาะนอกจากจะแถมไปเป็นส่วน คืออาจารย์เคเนี่ยเพจหลักอาจารย์เคไว้ ทำไว้เพื่อปล่อยว่าเช่าวัตถุมงคลเป็นหลักอยู่แล้ว อาจารย์เคคือแม่ค้าวัตถุมงคลอาจารย์เคไม่ปฏิเสธเพราะอาจารย์เคเปิดร้านวัตถุมงคล โทรศัพท์มีมาไม่ขาดสาย อยากได้มากกันที่สุดคือรุ่นนี้นะคะ อยากได้กันมากที่สุดคือรุ่นนี้ แล้วก็บางคนบางท่านก็ CF ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แค่จะเปิด CF ให้แล้วก็จะ แถมเลขธูปที่จุดวันนี้เป็นของกลางเดือนกันยาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ว่าสินค้านะจะเริ่มแพ็คเย็นวันที่2นะ เริ่มแพ็คเย็นวันที่2 75แม่นมากกราบขอบพระคุณที่รักค่ะ